ผมอิทธิฤทธิ์ แก้วสัมฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาก็สองอาทิตย์ก็ซ้อมเรื่อยๆมาครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
แก้วสัมฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีเจ้ากล้าแล้วก็บินแล้วก็เด็กๆในค่ายครับเสือมณี
พวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบเก้ายี่สิบสิบเก้า
เราเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับชาละวัน
ใช่ครับ
ไม่เคยเจอกันแน่นอนเป็นไฟต์แรกเลย
ไม่เคยเจอ ไฟต์แรกครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ศึกษาอยู่
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
ก็ฝีมือก็ได้ก็เข่าก็ได้
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ออกแข้งซ้ายเหมือนเดิม
ก็ตามสไตล์เราเนาะ
ครับผม
เปิดโควิดมานี่ได้ต่อยมั้งยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยเราต่อยไว้ล่าสุดเลยที่ต่อยแล้วปิดโควิดใช่ไหม
ครับ
วันนั้นต่อยไว้กับ
ที่นี่ครับที่นี่ครับ
ที่นี่วันนั้นเจอกับ
กรุงไทยครับ
กรุงไทย นานอย่างอันนี้ประมาณ
ก็ นานมากเกือบสิบกว่าเดือนนะครับ
อืมแล้ววันนั้นเจอกรุงไทยเป็นไงบ้างผล
แพ้ครับ
พลาดแพ้ก็มาวันนั้นเวทเท่าไหร่
แพ้ แพ้ร้อยสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละ
ร้อย อืมแล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ้ใหญ่ขึ้นเนาะ
วันนี้ก็มาไอ้รู้ตัวเพิ่งรู้ตัวเขาค่อยมาแทนนะครับ
อ๋อมาแทนรู้ตัวกี่วัน
ก็เพิ่งรู้ตัวตอนลดน้ำหนักพอดีครับจังหวะลดน้ำหนักพอดี
แต่ก็แต่จริงๆเรามีรายการอยู่ยัง
แต่ก็ มันมีอยู่แล้ววันที่เจ็ดนะครับ
อ๋อก็เลยพอดีทำร่างกายอยู่ด้วยก็เลยเขาเรียกมาก็เลยมาเลยแต่ก็ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ใช่ครับ ก็เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ
อืมแต่คือวันนี้ก็เต็มที่เนาะ
ครับผม
ร่างกายเรียกว่าอาการบาดเจ็บไม่มี
ไม่มีครับ
คือพร้อมลุยได้เลย
ดูได้ครับ
แต่คือจะแพ้หรือชนะมาวัดกันอีกทีนึง
ครับผม
เพราะเรามาแทนนะเนาะ
ใช่ครับ
อืมเอาเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ร้อยกว่าไฟต์แล้วครับ
แล้วไฟต์เนาะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ บุรีรัมย์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
ครับผมมาน้องชายครับ